พี่น้อง บอสแพรวบอสซันเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า มีคนแอบสั่งชุดให้ ขอบคุณนะ Sun Wongsatorn โอ้ยพี่น้องเป็นตาฮักแต่พี่น้องเพิ่นเซอร์ไพรส์เพิ่นสั่งชุดให้ผู้สาวเพิ่นพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวทำไมน่ารักอย่างนี้ เป็นตาฮักเนาะพี่น้องจ๋า ดูแล take care ซึ่งกันและกัน โอ้ยเบิ่งแล้วก็มีความสุขยิ้มตามพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย ทำไมน่ารักอย่างนี้ เจ้าบ่าวเจ้าสาว เจ้าบ่าวก็หล่อหล่อ เจ้าสาวก็สวยสวยพี่น้อง สะแม่นคู่สร้างคู่สม เหมาะสมกันที่สุดเลย สวยหล่อน่ารักเหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะ ท่านนี้ว่า ว่าที่สามีคุณแพรวพราวทำไมใส่ใจว่าที่ภรรยาดีขนาดนี้เนาะ ทำไมน่ารักจังเลยคะเนาะพี่น้อง เป็นตาฮักคักพี่น้อง นางเอกดูสวยธรรมชาติ ปากอวบอิ่มสวยมากค่ะ เหมือนเด็กเพิ่งแตกเนื้อสาวเลย น่ารักที่สุดเลยค่ะเนาะพี่น้อง บอสแพรวพราวสวยงามค่ะพี่น้อง บอสซันก็หล่อหล่อพี่น้อง ทั้งสวยทั้งหล่อเหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะ ดูแล take care ซึ่งกันและกัน โอ้ยน่ารักที่สุดเลย มีแฟนแบบนี้น่ารักมาก ชุดสวยเหมาะกับคนใส่สวยมากค่ะพี่น้อง สองชุดสีขาวกับสีส้ม มีแต่ชุดงามๆพี่น้อง มื้อนี้เราใส่สุดยอดค่ะอีหลี บอสแพรวบอสซัน บอสแพรวเปลี่ยนชุดใหม่ดูดูพี่น้อง งามงาม มีแต่ชุดงามๆสวยๆเลิศเลอ perfect ค่ะพี่น้อง ชุดสวยปังมาก น้องซันสั่งตัดน่ารักที่สุดเลย ใส่ใจค่ะพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย ดูแล take care ซึ่งกันและกัน เบิ่งแล้วก็ยิ้มตามมีความสุขมากเลย ชุดสวยมากค่ะ คนใส่ก็ยิ่งสวยสง่างามมากค่ะ สวยหล่อค่ะพี่น้อง เหมาะสมกันค่ะ ดูแล take care ซึ่งกันน่ารักที่สุดเลย บอสซันบอสแพรวทำไมน่ารักอย่างนี้ ชุดก็สวยคนก็สวย สวยขนาดหล่อขนาดเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งหล่อเหมาะสมกัน คู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมี support ซึ่งกันและกันพระเอกใส่ใจมาก ชุดสวยแฟนสวยลงตัวมากๆจ้าน้องแพรว ขอขอบคุณน้องซันนะครับ ที่ไว้วางใจห้องเสื้อกฤษดาครับ โอ้ยพี่น้อง น่ารักแต่พี่น้อง ห้องเสื้อก็มาขอบคุณน้องซันน่ารักที่สุดเลย สั่งชุดสวยๆให้ว่าที่เจ้าสาว ชุดสวยเหมือนเจ้าหญิงตัวน้อยๆตาฮักหลายค่ะ น่ารักมากเลยลูก ใส่ใจทุกเรื่องราว ขอให้มีความสุข มากๆ นะคะ รักนะคะ รักทั้งสองคน รักตลอดไปค่ะ น่ารักที่สุดเลย เป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋า ดูแลเทคแคร์ว่าที่เจ้าสาวน่ารักที่สุดเลย ทำไมถึงน่ารักขนาดนี้ล่ะลูก น่ารักมาก สวยมากค่ะ หน้าเวทีคือ the best จ้า ออร่ามาเต็ม ม่วนแฮงจ้า โอ้ย พี่น้องดีแต่พี่น้องผู้ใดได้ไปเบิ่ง เป็นตาม่วนเนาะพี่น้องจ๋า มื้อแลงอย่าลืมเด้อพี่น้องไปเบิ่งอันปิดวง พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เลยจ้า